นอนบง นอนบง เฮ้ยทำไมของเล่นอันนี้มันสนุกจังเลยอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีทุกคนครับ
วันนี้น้องบองจะมาเล่น Subway
วันนี้น้องบองจะมาเล่น Subway
เฮ้ย โคตรเท่
โคตรเท่
น้องบองจะทำรายการแทนพี่ไมค์ในวันนี้
น้องบองจะทำรายการแทน
พี่ไมค์ในวันนี้
พี่ไมค์ในวันนี้
<laughs> สวัสดีคนดูทุกคนค่ะ
สวัสดีคนดูทุกคนค่ะ
เสียงแหลมไปไหนเนี่ยเรา
เสียงแหลมไปไหนเนี่ยเรา
โอ๊ย <laughs> น้องจะแบตหมดตอนไหนวะ เล่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย
เล่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย
สาเหตุที่มาช้าเนี่ย <laughs> เพราะฉันเล่นกับเธอไงล่ะ
เหตุที่มาช้า
<laughs> หลังจากที่ คราวที่แล้วเราคุยกับน้องมะม่วง นี้เรามาคุยกับน้องบองแทน
คุยกับน้องบองแทน
ใครครับ นี่พี่ไม้ไม่ได้เล่นนะคะ น้องบองเล่น <laughs> สักพักต้องแบตหมดแน่เลยว่ะ วันนี้พี่ไม้ไม่ได้เล่นนะคะ น้องบองเป็นคนเล่นล้วนๆ
วันนี้พี่ไม้ไม่ได้เล่นนะคะน้องบองเป็นคนเล่นล้วนๆ
อู้พูดตามคำทุกคำชัดเจน
ตามคำทุกคำชัดเจน
หลงรักน้องบองเหรอ น้องบองกีตาร์ <laughs> ปวดท้อง
ปวดท้องมียาธาตุใหม่ไหมคะ
<laughs> น้องเต้น อ่ะเต้นโชว์เต้นโชว์เต้นโชว์ได้ด้วยนี่ ได้ข่าว พอเหอะเลิกเต้นเหอะ เต้นแล้วแบบน่ารำคาญมาก <laughs> ทหารโบกปืน โบกปืน แบกปูน ไปโบกตึก ไปโบกตึก น้องพูดได้ไม่เต็มประโยคอ่ะ เฮ้ย ที่อย่างนี้พูดได้ หยุดพูดได้แล้ว หยุดพูดตาม ไม่ใช่แค่พูดได้ เต้นได้ด้วย <laughs> น้องบองลองพูดคำว่า ประยุทธ์
Wow. Okay.
เขาบอกให้พูดคำลิ้นพันกันแต่ว่าเราไม่รู้จะพูดคำว่าอะไร อยากให้พูดคำว่าอะไรบอกนะคะ เดี๋ยวจะสอนน้องบองพูด ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย โอ้คำนี้ ยายกินลำไย
ยายกินลำไย
น้ำลายยายไหลย้อย
ลายยายไหลย้อย
เนี่ยน้องแบบ พูดได้ แต่พูดช้า ยายกินลำไย
ยายกินลำไย
น้ำยายลายใหญ่ย้อยแหละ
ลายใหญ่เร็วเด้
<laughs> น้องก็พูดผิดตามด้วยดูดิ ทหารแบกปูน ทหาร ทหารแบกปืนโบกปูน ทหารแบกปืนโบกปูนโบกตึก <laughs> น้องจำไม่หมดทหารแบกปูนโบกปืนไปโบกตึก เนี่ยน้องจำไม่หมด ละนองละยองยะลา
ระนองระยองยะลา
<laughs> มีกระตุกมีกระตุก ละนองละยองยะลา เก่งมาก นักทีมนักทีม สงสัยเราจะต้องหลับตา เฮ้ย มันจะตึงเกินไปไหมอะ ถ้าเราหลับตาไปด้วยถือน้องบองไปด้วยเล่นไปด้วยแต่น้องบองล่องหนมากเวอร์ อ่ะน้องบองดูนะดูให้หน่อยว่าไปทางไหน อย่าให้เราชนนะ น้องบองไม่ช่วยดูเลยแล้วเมื่อกี้ตามเอาใหม่ดูนะดู ดู เราจะหลับตา เราจะหลับตา เรา จะหลับตา น้องบองกรีดตามอีกแล้วรำคาญน้องบองไหมคะก็รำคาญบ้างค่ะ เป็นบางเวลา น้องบองกวน